เดี๋ยวจังว่ากัน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาที่บ้านโนนสันเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้เนาะก็มาหาเนาะลุงพันธุ์เนาะเคสของบ่าวเตียงเพิ่นเนาะเคสนี้ฮะเพิ่นก็แบบว่า แบบจังใด หูตาบ่ค่อยเห็นหุ่งแหล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเว้าง่ายๆเนาะว่าขอโทษขออภัยนำเพิ่นตาบอดเนาะหูหนวกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาหาเพิ่นมื้อนี้เนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นก็ให้บ่าวต้าเนาะเขามาอัปเดตเขามาถ่ายเบิ่งแหน่เพิ่นว่าเนาะเพราะว่าทางลุงพันธุ์เพิ่นนี่ก็ บ่ค่อยได้ แบบเห็นในคลิปในหยังโดนแล้วเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็อยากเห็นนะว่าชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นจังใดเนาะดีขึ้นแล้วบ่แบบเพิ่นมีอีหยังแหน่แล้วเนาะตอนนี้ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดก็บ่าวต้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปหาเนาะลุงพันธุ์เพิ่นกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของลุงพันธุ์เพิ่นแหละเนาะเพิ่นก็นั่งอยู่เฮือนอยู่เนาะกับเมียเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็โอเคแล้วซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็เป็น ตูบเก่าเนาะตูบเก่าเฮือนเก่าเพิ่นบ่พ่อแม่พี่น้องนี่ เนาะลุงเพิ่นก็ นั่งอยู่หั่นอันนี้โอ้ย เนาะนี่เฮือนใหม่หลังงามทั้งบ่เตียงเพิ่นบ่มาเฮ็ดให้เนาะ โดยสบายดี
สบายด
สีบายดีเนาะโดย
โดยโดยโดย
เจ้าสบายดีแม่
สบายดีโดย
เนาะลูกซื้อขนมมาฝากด้วยแม่เด้อโด
โดยขอบใจหลายๆเด้อลูกเอ้ย
ยนะขออนุญาตหนีบไม้ให้แม่เพิ่นก่อนเนาะ
โดยโดย โดยโดยโดย
เจ้าจังได๋แม่อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
อยู่ดีแม่งบ่ได้อยู่ดีแม่งเลยลูกเอ้ยความทุกข์ความยาก้ในลำบากในนี่แหละความทุกข์ความยากก็บ่สิได้อยู่ช่องเท้าผัวบ่ได้หัวโนตาบอด
โอ โดย โอ
จักเจต้อะไรเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้มีแต่แม่นี่แหละไปหากินไปหาหน่อไม้ขายจะ10จะ20พันพอได้ซื้อข้าวกินนี่แหละลูกเอ้ยความทุกข์ความยาก
โดย
แต่คิดแล้วเฮ็ดอะไรแต่มันเป็นแล้ว
เป็นใช่แล้วเนาะ
โดยแล้วก็อดทนอยู่
ลุงเพิ่นน่ะชื่อพันธุ์ล่ะวะพ่อเพิ่นนี่ชื่อพันธุ์บัดแม่เด้ซะ
โดย จอย
ชื่อจ้อยเป็นเมียเพิ่นบ่โอ
โดย โดย้
เป็นเมียเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่เพื่อนนั้น16 ปีแม่สาวเอากันนะ
โอ้แต่เอากันนะ
เพิ่น 16
แบบสร้างครอบสร้างครัวนำกันนี่ตั้งแต่ผู้นี้16ปี
โดย
แม่นี่20ปีโอ
โดย้
แม่จ้อยลุงพันธุ์พ่อพันธุ์แม่จ้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เอามือบนลงรถยันเพิ่นเมื่อยเจ้าก็คือกันแม่เอ้ยเอาลงรถเนาะ
โดยโดย แล้วก็ลูกคิดว่าจะว่าชี้นะว่านะพอนะแม่ลูกเอ้ยว่าคิดว่าจะได้
โดย โอ
แล้วจูบเป็นแม่พออยู่แล้วพอไปจูบน้ำหาบคืนนี้นี่ได้หาบ
้ โดย เอาแบบเราเห็นหุ่งบ่นี่ฮะ
ว่าเห็นกับมือตายแล้วเทื่อดึกดื่นก็มาแต่ตันอ๋อไปเฮ็ดงาน
โอ้แบบเราก็ใช้ความจำเนาะ
โดยก็ชงชานเมียไปแล้วพอ้คำดึกดื่นมาเป็นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำไปตักน้ำให้
โอ โดย
ลูกชมว่าเราบ่ลมว่าลมก็หาก็บ่ให้เฮ็ดเราไปต้นเมีย้
โอ
ไปเดินไปเดินหาไปหาบ่ได้กิน
โดยโดย โดยบัดลูกแม่เด้ซะมีนำกันจักคนลูกแม่
สองยิงหนึ่งสายหนึ่งเขาไปอยู่นำเมียเขาอยู่นำผัวเขา
โดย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 โอ้หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
แล้วคิดว่าเฮาสุขแล้วก็บ่อยากอันนั้นแหละลูกเอ้ยก็แม่นเว้าความจริงว่าซี่แหละก็บ่ตัวบ่ตม
โดย
อันนี้เว่าความจริงเนาะลูกเนาะเฮาคนทุกข์คนยาก
โดย โดย
ลางเทื่อก็บ่มีก็ชื่อเขาชื่อน้ำลางเทื่อได้10,000 20,000ซื้อข้าวบัดเพิ่นบ่จะสูบยากินกาแฟ
โอ
แล้วกลับไป้หาลูกอันนั้นแย่บ่แดงอีกได้10,000พอได้ซื้อยาสูบไปลาวก็ไปซื้อบัดยากินข้าว
โดยโดย
แล้วจำเป็นไปความทุกข์ทุกข์ยอมรับว่าทุกข์
จ้า โอ้แต่ก่อนเด้จ้ะแม่แต่ก่อนน่ะอาศัยอยู่ไสแต่ก่อนน่ะ
แต่ก่อนก็ แบบคอยอยู่นำหมู่นำคู่นี่แหละ
โอ้ขออยู่นำหมู่นำคู่นี่บัดนี้
คอยอยู่ว่าบ่มีแล้วคอยอยู่แล้วเพิ่นให้อยู่พอเขามาอยู่แล้วเขาก็ให้นี่แล้วเขาก็มาอยู่นี้
โดย โดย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 
แล้วก็อยู่ไปบัดนี้ดินน่ะดินรวม
โอ้แม่ก็เป็นคนบ้านนี้บ่แม่น่ะ
แล้วเพิ่นปานให้เพิ่นตน บ่บ้านทางโคกลางยังสูงกว่าแหละ
โอ้เฮ็ด
ใกล้บ้านพวกลูกก็แหละ
โดย เฮ็ดจั่งใดก็คือแบบมาได้ พบได้พ้อกันนี่ฮะ
เราหัน ไปเฮ็ดงานนี่แหละเฮ็ดบ่ตัดอ้อยตัดเองแล้วแหละมากันแหละเอาเว้าความจริงกันชี้แจงลูกเอ้ย
อ๋อ โอ้เนาะพบพ้อกันนะแม่เอามือลงโลดแม่ย้านเมื่อยหั้นนะเออๆเอาลงโลด
โดย แล้วก็ ไปตัดอ้อยลูกเอ้ยกับปืนตามหาเงินหาคำนี่แล้วแล้วไปเห็น้กันแล้วเราก็
โอ
แม่พอก็ตาย
โอ้พ่อเพิ่นก็เสีย
บ่มีพ่อมีแม่
โดย
เราคนเวียงจันทน์เพิ่นนี่
โดย
แล้วเฮ็ดนาเฮ็ดนวดแล้วเอากันก็บ่ได้แต่งบ่ได้แปลงคือว่าเราก็ทุกข์เฮาก็ทุกข์
โอ้ โดย
แต่แม่เนี่ยก็บ่มีพ่อมีแม่
แล้วก็ เนาะแล้วก็ได้มักได้ฮักกันเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบลุงเพิ่นนี่แบบเว้าขออนุญาตนำเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบเพิ่นก็ได้ยินอยู่บ่
โดย บ่ได้ยินอิหยัง
อ๋อ
นั่งก็นั่งว่าซี่แหละจะกินข้าวก็มีแต่ว่าตบปากกินบ่ข้าวกินก็ให้กินให้กิน้
โดย โอ
ถ้าเพิ่นหมู่ว่าเพิ่นว่าเมียบ่หาแล้วก็บ่ได้กินลางเทื่อเมียก็ปะให้อดแล้วไปได้ลางเทื่อไปเฮ็ดงานหมู่แล่นรถหมู่โตบ่มี
โดย จ้าๆสิสื่อสารกันแนวใดซะแม่แบบลองเล่าให้ลูกฟังเบิ่งอยู่แบบเว้ากันคุยกันนะแม่แบบ
บ่ได้คุยได้ลูกเอ้ย
ฮะ
บ่ได้คุยหยังนอนไปนอนมาคือคนหมดปัญญาคือเฮาลูกแม่เนี่ยบ่มีผัว
อ้าว โอ
จักสิคุย้ได้หนังสือก็บ่เป็นแม่บ่ได้เป็นหนังสือ
อ๋อ
มีแต่ว่าจะกินข้าวตบปากเรากินบ่ข้าวกินแล้วก็ย่อยเรากิน
อ๋อ
เวลาเฮาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะแล้วเฮาก็ปะว่าหันเด้อนี่เด้อข้าวน้ำหั่น
อ๋อ
แล้วเรากิน
โดยโดย
คันว่าเฮ็ดบัญชีว่าเฮาคนบ่มีคันสิเผาก็บ่ได้กินลูกเอ้ยว่าความจริง
โดย เนาะแบบว่าขออนุญาตนำอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องหูลุงเพิ่นก็บ่ได้ยินเนาะแบบถ้าแม่สิใช้แบบภาษาใบ้นี่ก็จักสิใช้จั่งใดเนาะแม่เพิ่นก็แบบ
โดย บ่เป็นหนังสือ
โอ้บ่เป็นหนังสือแน่
โดย
โดยแล้วก็เขียนหยังนี่ก็บ่เป็นเนาะแม่โอ
บ่เป็น
้ต่างคนต่างบ่ได้คุยนำกัน
บ่นอนลูกเอ้ยมีแต่นอนไผนอนมันเอาขอโทษนำลูกเนาะรุ่นลูกเนาะ
โดย โดยโดย
ก็บ่ได้วนบ่ได้วายกันนอนก็แม่ก็นอนพอเดียวก็เป็นลังเป็นงายใส่กันแล้วก็จบ
อ๋อ
จักสิคุยได้จะคุยไปหัวหนวก
โดยเฮ็ดจั่งใดซะคือว่ามามักมาฮักกันได้แม่นี่ฮะ
บ่เพิ่นหาก็เป็นนั่นลูกเอ้ย้
โอ แต่ก่อนเด้ซะแต่ก่อนเด้
แต่ก่อนเราก็ดีได้หาก็เป็น2 ปีนี่
โอ
มัน้เป็นแต่เราเกิดได้หาก็เป็น2 ปีนี่ซักแล้วเลือดดังเลือดปากสัตว์ออก
โอ้ โดย
ก็นั่งอยู่มาแต่หาหน่อไม้
โอ แต่ก่อนนี่ตาแล้วก็เห็นหุ่ง
โดยแล้วก็เป็น2 ปีนี่
หูเราก็ได้ยิน โอ้ เนาะกี่เดียว
โอ้ยก็เป็นบัญชีแม่ไม่ได้เอาแล้วเอาทรมานแม่ยัง
เนาะแบบต่างคนต่างแบบ
โดย
อันถูกอยู่แล้วนะเนาะโอ
โดย เขาโอ้ยก็เป็นบัญชีแม่ว่าความจริงแม่บ่เอาก็ทรมานใจแม่
้ เนาะเนาะ โดย
อันนี้ฮะก็เป็น2
มัน
ปี
โดย
ตอนเพิ่นจะเป็นเพิ่นซักแล้วเลือดปากเลือดดังออกเอียดคิงนิ่งตายภายใน2 ชั่วโมง
โอ้
และปานนี้บีบแข้งแข้งขาไปคืนมา
โดย
ตะกี้ก็บ่ได้เป็นดอกลูกเอ้ยว่าความจริงใช่
โอ้โดยอัน
โอ้ยก็เป็นที่บ่เอา
โดยเพราะตอนนี้เป็นจังซี่ได้ล่ะยังแบบยังมักยังแพงยังอันนี้กันอยู่บ่
ก็อีต้นคิดว่าชั่วแล้วก็ชั่วได้ลูกไผ่ลูกเคยนำกันน่ะนะชั่วแล้วเฮาจะทิมเฮาทิมบ่ได้
โอ้โดยเพราะว่าจังใดก็ ลูกผัวเฮาเนาะโอ
โดย้ เฮาสงสารคือหมู่ว่าคันเฮานะทิมเฮานี่ทิมบ่ได้เฮายันบาป
แม่เพิ่นก็บ่ถิ่มบ่ปะ โดยแม่นๆๆแต่ก่อนเฮาก็เคยสุขสนุกสบายนำกันน่ะนะเคยสู้เคยซนนำกันแล้วนะพอเป็นจังซี่แล้วบัดสิมาถิ่มมาปะกันเนาะ
โดย บ่ทิมบ่ได้แม่นทิมบ่ได้ยอมรับ
โอ้ถิ่มบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้ว
ทุกจำได้เฮาก็สิเบิ่งไปบัญชีได้สงสาร
แม่นเพราะว่า อายุเฮาก็หลายแล้วอะนะ
บาปเฮาก็บาปคือหมู่ว่าเจ้าบาปบาปก็แม่นหมู่เว้า
โดย
ก็ถึก
โดย
คันเฮาจะทิมก็เฮาก็ยิ่งบาปกว่าเก่า
โดยแม่นๆๆ
แม่นจะอดทนว่าอยู่นำกันเป็นอะไรก็อยู่ความทุกข์ความยาก
เนาะ ผู้ใดอยากให้มันเป็นเนาะแม่
โดยและหมู่ก็ว่าแล้วนั่นนี่เฮาทุกข์เนาะลูกเนาะหมู่ก็จะนินทาเฮาแน่ก็ยามัน
ผู้ใดอยากให้มันเป็นน่ะนะ โดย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  โดย
เฮาก็ดบเอาหมู่ว่ามาก็ยาเฮาบ่มีห่าง
โอ้ โดย
ก็ยาเฮาอด
ก็อย่าเนาะ
ถ้าหมู่คิดก็ครั้งหมู่ว่าหลายว่าเฮาขี้ทุกข์ก็ยากมีแต่น้ำตาออกมา
โอ
มีแต่ว่าว่าสิปรึกษากับผัวปรึกษาบ่ได้
้ โอ้ แม่น่ะอายุเท่าใดแม่น่ะ
50แล้วแม่นี่
50บัดพ่อเพิ่นเด้
อันนี้ฮะ40แล้ว
โอ้เพราะว่าพ่อนี่น้อยกว่าแม่
โดย
โดยโดย
เรา 40 แล้ว
บัดลูกไผบัดลูกชายกับลูกสาวเด้อายุเท่าใดแล้วนั่นน่ะ
อันนั้นหัน ลูกชายหัน
โอ
18อัน้นี้16ลูกสาวนี่
โอ้เพิ่นไปเอา
ไปมาแล้ว
ครอบสร้างครอบสร้างครัวไผมันแล้วก็เพิ่นก็มาเยี่ยมมาคอยอยู่บ่
โดย กลับมาจังชั้นน่ะมาลูกอยู่นี่ฮะ
โอ้
ลูกไผ่ก็มาอยู่
โดนๆ อ๋อโดนๆมาเทื่อเนาะ
โดยมาดับเที่ยวเธอนี่แหละเขาก็บ่มีเขายากลูกก็คนทุกข์ยากลูกก็ยาก
โดนๆมาเทื่อเพิ่นว่า โดยโดย แม่น่ะเฮ็ดหยังหาหยังกินคุมื้อนี้ฮะ
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้
โดยหาหน่อไม้ไปขาย
โดยโดยมีไร่มีนาเฮ็ดอยู่บ่
บ่มี
บ่มีเลย
โดย
เออย้านว่ามีไร่มีนาเฮ็ดเป็นของตัวเองซี้นะ
บ่มีหยังมีแต่ดินตอนเดียวในลูกไอ้ว่าความจริงจ้ะบ่มีหยังก็บ่มี
โดย โอ้ โดยโดย
มีแต่ดินนี่แหละ
โดย
พอได้ปลูกเฮือน
บัดดินนี่น่ะของเจ้าเนาะ
โดย
ซื้อเองบ่หรือจั่งใด่
บ ตะกี้เป็นดินรวม
โอ
แล้วเพิ่น้อีกสงสารเนาะเฮาคนบ่มี
โดย
แล้วเพิ่นก็ปันให้แล้วเฮาก็ เฮาเอา
โอ้เผาเอา
โดยก็เพิ่นให้อยู่แล้วเฮาก็อยู่ไป
โดย ค่าใดดินเจ้าน่ะ
พุ่นแล้วฮอดห้วยพุ่นแหละ
โอ้ฮอดปุ้น
โดยอันในห้องน้ำเฮา
โอ้ค่าห้องน้ำนั่น
เว้าเจอค่ะ
โอ
โดย้
อันตะกี้น่ะอยู่นี่บ่
โดย
อยู่กระต๊อบอันนี้ตะกี้ฮะเอ
โดย
อพ่อแม่พี่น้องอยู่อาศัยอยู่กระต๊อบนี่ได้จักปีแม่
โอ้ก็หลายปีแล้ว
โอ้หลายปีเนาะ
แล้วแต่10 กว่าปีแล้วไปอยู่ในบ้านอันนี้10 กว่าปีแล้ว
โอ้ก็อาศัยอยู่กระต๊อบนี่
โดยแล้วก็เฮ็ดไปอยู่ไปเฮ็ดอะไรเฮาปัดพัวไปหัวดวงตาบอดนอกต่างหาปัดได้เงินนำจิตวิชาปัดซื้อข้าวซื้อน้ำกินอยู่ไปนี่แหละ
โดย โดย โอ้ บัดแม่หาหลักๆของมื้อนี้ก็คือหาหน่อไม้หา
อดทน หาหน่อไม้แย่มดแดงเท่านั้น้
ตะไคร้มดแดงโอ
ได้แล้วก็ซื้อข้าว
โดยเฮือนนี่ผู้ใดจะเฮ็ดให้สร้างให้นะ
ว่าเตียงทองคนช่วยเหลือ้
โอ เนาะบ่เตียงทองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าเตียงทองอันนี้ลูกเอ้ย
โดยเพิ่นช่วยหยังแน่น้ำสร้างค่ะแม่นบ่
น้ำสางคนช่วยเหลือ
โอ้น้ำสร้าง
แล้วก็ห้องน้ำเฮือนนี้
ห้องน้ำ จังได๋น้ำสร้างนะคือว่าอัดไว้แต่ม่อมอยู่น่ะ
อัดไปชีแล้วมัน <laughs>
ฮะ
ยังมันขึ้น
โอ้ยามมันขึ้น
เวลาจะจูบนะครับเปิดเอาอันนั้นเด้
โอ้แบบถ้าเฮาไข่นี่ท่อมันสิบืนขึ้นบ่
โดย
เออ
จังว่า
รุ่นยวกเอาบ่นี่ฮะ
โดยหยวกอันนี้แหละหยวก
โอ
หยวก้แล้วก็หาบนี่แหละตาบอดนี่แหละหยวก
เออ
หยวกแล้วก็หาบ
โดย เนาะยวกแล้วก็หาบเอา
แต่ว่าอยู่ว่าน้ำอันนั้นพ่อน้ำแม่ไว้คืออยากได้ได้เราสบายใจเรา
โอ้ ถ้าเป็นไปได้อยากได้ใด
โดยก็เป็นไรจะได้ได้ไว้จะอีต้นพัวนะจูบปัดเฮาไป11 12 โมงก็ไปมากลางคืนเนี่ยนะไปดึกดื่น
โดย โอ้ โดยเพราะว่าไฟฟ้าเพิ่นก็มีแล้วเนาะ
โดยไปพาได้แล้ว
โอ้บัด ข้าวน้ำจำปาได้ช่วงนี้จั่งใดเบิดแล้วบ่หรือพอได้อยู่ได้กินบ่
ว่าได้ยังชี้หาเธอนี่แหละซื้อวานนี่
อ๋อ
ขายลงมาแล้วก็ซื้อข้าวกิน
โดย อ๋อเนาะ
พอกินไปจกๆแจ๊กๆเลยลูกเอ้ย
ลำบากสุดๆนี่แม่นข้าวเนาะ
โอ้ยลำบากลางเทือกอะ
บ่
มาหาได้ก็ได้มาหาบ่ได้ก็คือว่า
เออ
จะอดนั่นแหละหน่อยนึงเนาะ
<laughs>
เนี่ยคนบ่มี
แม่นๆแม่นๆแนวเราก็บ่มีนะ
เราว่าสิซะ เนี่ยหาปลาเทาแล้วปลาพอ
ถ้าเป็นไปได้ก็ข้าวน้ำนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องหลักๆนะแนวเราสิได้มีเหือมีแรงเนาะชีวิตชีวาไปต่อขาดข้าวนี่โอ้บ่ได้เดะ
โดย ลางเทื่อกันโอ้แต่แล้วเห็นอะไรจะคือมาพริกเป็นนัวกะไปหาหมู่เพิ่นว่าเออเจ้าคือไป
โดย
ไปแล้วหมู่อยู่เฮือนหึมๆกะเฮาก็บ่ได้อยู่เนาะ
อ๋อ
คันไปไปต้นพัวหรือเทื่อละวันจะกินซุกินกาแฟนะ
อ๋อ
แล้วเฮาก็สงสารคือบ่ชัวเลยที่มันละอดอยากอะนะตัวเองนี่ตายก็ยาบ่ว่าสิได้คิดผู้เดียวนี่
โดย โดยเพราะว่าถ้าสิเว้านำพ่อเพิ่นก็เพิ่นบ่ได้ยินเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ได้ยินแล้วก็เพิ่นก็บ่เห็นหุ่งแหน่ถ้าบ่าวต้าสิเขียนสิเว้าก็จักสิเว้าจั่งใดเนาะ
บ่ได้ยิน โดย
โดยก็โอ้มีแต่ว่าสู้ๆเด้อแม่เด้อโอ้
โดย
เนาะถือว่าสุดๆแล้วแม่เพิ่นก็ ไปหา มาเลี้ยงผัวเนาะเพิ่นก็บ่ถิ้มบ่ปะกัน แต่ก่อนๆน่ะลีนะแม่น่ะ อยู่บ้านนั่นยังสูงบ่เจ้า
โคกลาง
โอ้บ้านโคกกลางยังสูงพุ่น
โดย
โอ้แล้วก็มาพบมาพ้อกันอยู่สวนอ้อยโอ
โดย้ นั่งนี่
เดี๋ยวเอาเลยเอาเลยนั่งเลยเนาะโอ้ถ้าเพิ่นเว้าไปอันเพิ่นซื่อๆนี่เพิ่นเว้าได้เนาะ โอ
เออก็ต้องจับนางงามก็ให้นาง
้ โอ้ลอยขา
แล้วเพิ่น
ลอยขาเนาะพ่อ
บอกลูกชมว่าเพิ่นจะไปอันนั้น้
โอ
สัมภาษณ์นี่ให้นางงามๆเด้อ
โอ
โดยเพิ่นแน่แล้วก็สิบอกลูกชมไปเขียนแต่งบ่เขียนบ่เป็น
้ โอ
แล้วลูกชมว่าเพิ่นจะมาสัมภาษณ์และนางงามๆนบเพิ่นแน่เด้ออันนั้นลูกชมบอกฉัน้เพิ่นก็บ่จัก
้ โอ โดยเราต้องบอกเพิ่นก่อน
ต้องเขียนบอกก่อนเวลาเพิ่นสิมานะฉันน่ะบ่ฮู้
อ๋อ โดย
คัน แม่สิบอกว่าจักจะบอกเนี่ยตั้งนี้บ่เป็นหนังสือ
โดย ลุงโสมบ่ที่ว่าอันเข้ามาก่อนนะ
โดยเราบอกไปเขียน
อ๋อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะลุงโสมเพิ่นก็ได้ยินนะบ่าวเตียงเว้าว่าเพิ่นก็ลำบากขาดแคลนคือกันนะเพิ่นก็เคยเข้ามาช่วยกันเนาะ
โดยโดยโดย
อันนั้นก็ได้โอ้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เนาะฝนก็เริ่มจะตกเนาะปอกๆแป๊กๆแน่พ่อแม่พี่น้องลมแน่เนาะจักหน่อย
โดย
มื้อเช้านี่พากันกินข้าวกับหยังจ้ะ
กินไข่
กินไข่
ต้มไข่เพิ่นหน่วยหนึงแกงหน่วยหนึง
เอาต้มไข่หน่วยหนึ่ง
บ่อยากกินนั่นแหละไอ้นั่นได้จัง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคักกะลีเนาะนี่ป๊าดอันนี้นะแบบปูนบ่หรือว่าตั้งพระลานหินบ่เนี่ย
ปลานหีลูก
โอ้ยันว่าแบบปูนดอกเว้ย
บ่ มันแต่มันเกิดโลดไปอยู่ก็เป็นบัญชีโลด
ใหญ่มาเห็นอยู่นี่ก็เป็นสิรถเนาะ
โดย
เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งเฮือนเก่าเพิ่น นี่เฮือนเก่ากระต๊อบเก่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะทางในเฮือนเพิ่นก็ นี่นะบัดนี้ก็เป็นเฮือนครัวบัดเนาะ
โดยโดยโดย
เป็นเฮือนครัวพ่อแม่พี่น้อง โดยน้ำเฮือนครัวนี่มีหยังแน่แล้วนี่ เกลือ
มีแต่พริกเป็นนัวแหละ
มีแต่พริกเป็กนัวเนี่ยเนาะ
โดย
โอ้น้ำสางแม่เพิ่นน่ะ อันอัดไว้เนาะยันมันโคลดเคลดขึ้นเพิ่นว่ายังบ่มีใดใส่
โดยจะว่าจะพลิกจะว่าพ่อแม่
นั่นห้องน้ำ
คันนี้ต้นคนทุกคนยากก็คือได้ยากเด้
โอ้
คนลำบากคนลำเบน
โดย บัดแม่บัดไปอยู่คุมื้อเพิ่นว่าเพิ่นกระบาบ ลุงพันธุ์เนาะกระบาบผัวเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องแบบงุมไป
โดย
หยุ่มน้ำเนาะงุมไปอันว่า ตักน้ำตักหยังมาอันให้เมีย
โดย
ยันแบบเมียมาเมื่อยๆนะอยากให้เมียได้พักได้ผ่อนนี่แหละเนาะเบิ่งนี่
โดยโดยโดย
เด้อ เนาะเพิ่นก็ ทรมานได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแบบ
ทรมานแล้ว
คนเคยแบบ หูตาหุ่งหูตาแจ้งเนาะ
แม่น
บัดเป็นนะห่างได้2 ปี โอ้2 ปี
โดย2 ปีนี่แหละพอดี2 ปี
จ้าเจ้า
เปิดเป็นเดือน6ได้ฮอดเดือน6ได้เนี่ยพอดี2
โอ้พอดี2
ปี
ปีเป๊ะเลย
2 ปีเลยเนี่ยเดือน6ได้ลูก
บัด
เดือน6เปิดเป็น
จ้าจ้าบัดพี่น้องแล้วเด้จ้ะ
ถึงเดือน 6ได้2 พี่น้องเปิดก็ไปไกลไปแล้วเราทุกข์
อ๋อ
เราที่แต่ลูกเอ้ยทุกข์แล้วเปิดไปไกล
ลุงพันธุ์น่ะเราเป็นคนบ้านใดจ้ะ
คน
พ่อเพิ่นนี่
อยู่เวียงจันทน์อยู่บ้าน
เอาอยู่บ้านเกินอยู่แถวเวียงจันทน์พุ่น
เกิ้น โดย โดย
เนาะ
แล้วก็ไปได้เมื่อบานพ่อบานแม่จะเทือแต่เอากันนี่
โดย แต่สร้างครอบสร้างความกันก็บ่ได้เมื่อทั้งนั้นเลย
โดยได้สร้างครอบครัวนำกันแล้วบ่ได้เมื่อ
ก็บ่ฮู้เลยบ่ว่าพี่น้องเรามีจักคนเท่านั้นเท่านี้คนบ่มี
โอ้เอ้ยน้องครับเราว่าหันว่าใจแม่นี่เนาะเราว่าโตชัวแล้วพ่อแม่กับป้าเอ้ยน้องกับป้า
โอ้
กะยามันตายเมื่อตาคันเพิ่นตายเนาะ
โดย
อาชาติห่อกะยาเราว่าฮอดวิชาอะไรยา
โอ
ความเฮาตุ้กของเฮายากลาวา
โดยโดย
ห่อก็ห่อแล้วแต่งว่าเฮ็ดได้ ของเมียนี่ก็บ่มีหยังเนาะมีแต่มือกับตีน้ความเฮาทุกข์ความยาก
เจ้า โอ โดย โดย
หาก็พอชี้แล้วพอได้กิน
โดยโดย <laughs> เจ้าเนาะที่แหละเพิ่นก็หาสู่ชนไปหาหน่อไม้หน่อมัน
หาดูใหม่มันจะได้ซำใด
เนาะแม่
ไปผู้เดียวนี่แหละ
แม่เพิ่นก็เคยเอามือขึ้นเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ย้านเพิ่นเมื่อย
สาธุให้บุญคุณพ่อแม่
โดย โดยโดย
กันว่าไอ้ต้นคนทุกข์ความยาก
ถ้าเมื่อยก็เอาลงโลดแม่มือน่ะเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็น
บ่เป็นหยังเนาะแบบเคยเอาขึ้นบ่
โดย
<laughs> โดยโดยโดย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
กลับไปหามื้อหนึงนี่ได้จักพัน
นึกเถื่อก็ 20นึกเถื่อ 15
เงินน่ะ เอามื้อ20มื้อ15
เท่านั้นแล้วกันโชคดีก็ได้ลูกหมายหมู่เอาแล้วก็แล้ว
<laughs> หน่อไม้เนาะ
โดยมันบ่มีหลาย
โดย
ไปผู้เดียวก็ไปแต่นี้ผู้เดียว
นอกจากหาหน่อไม้แย่ไข่มดแดงนี่เฮ็ดหยังแหน่
อยู่แล้วบัด
โอ้อยู่
หาคนจะหล่อจะเล่ไปนะ
โอ้ขุดจิหล่อจินายแหล้วเนาะแบบยามแมงจิหล่อก็
ยามจะหล่อ โดย
แบบ พอตกยามแลงมาก็พอคิดเห็นแต่ไข่มดแดงแม่นบ่โอ
โดย้
อ้อยเด้ซะ
อ้อยก็พูดแล้วปีหน้าเพิ่นได้เพิ่นตัด
เอา
ยามตัดอ้อยก็ตัดอ้อยก็บ่ได้ขาดจากมือดอกตัดอ้อยไปคู่มือได้
โอ้ทำตัดอ้อยนี่ไปคุมื้อแหละเนาะโดยตะกี้พ่อเพิ่นก็ไปกันบ่นี่
โดย ไป
ลุงพันธุ์เพิ่นนี่โอ้ไป
นำกัน
นำกันเนาะ
อันนี้เป็นวิธีเลย
ก่อนเพิ่นสิเป็นนะนี่เนี่ยเพิ่นมีอาการแบบอะหยังก่อนอยู่บ่แบบอันเตือนน่ะนะ
แต่วิทย์กับเพิ่นเป็นเพิ่นว่าเจ็บหัว
โอ้เจ็บหัว
แล้วก็ว่าเจ็บหัวแหละ เจ็บหัวแล้วจะบ่ไปก็ยาเด้อมื้อนี้แต่ว่าบ่ชี้ให้กิ้นยาเลยนอน
โอ โดยโดย
แล้วนี่ไปหาเฮ็ดงานก่อนก็ตอบผัวว่าชี้แล้วเราก็อยู่ละมา
โดย โดย
อยู่ละมื้ออื่นมื้ออื่น8 โมงแล้วซักเลยก
โดย โอ็
บ่จักใน้เฮ็ดก็บ่ได้เจ็บบ่ได้เป็น
โดยซักแล้วก็มีเลือดมีหยังออกบาดนี้
โอ้ยเลือดปากเลือดดัง แควจนหัก
โอ
แล้วคบแควเลย้ ตายคอรอคนให้แซว
โอ
บีบแข้ง้บีบขาปัดคืนเองเอาน้ำถอกจะปัดคืนคืนแล้วตายอีก3
คืนเนาะ
เทื่อตาย
โอ้สามเทื่อตาย
3 เทื่อตายคืนตายแล้วคืน้คนวัวเต็มหมดเหือนนี่
โอ เนาะ
พ่อแม่บ้านเมืองนี่เลยซอย
ลึกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยไผคลองแล้วไม่ได้คลองนะก็ยังว่าคันเราเป็นคนนั้นบ่มีพี่ช้าเขาออกในบ้านนี่บอก
โดยโดย
ก็ยังเป็น ก็ว่าหอดมือน่ะตาย
โดย ยังบ่ฮอดมื้อฮอดยามเนาะยังบ่ถึงคาดถึงขั้นผู้ใดก็ได้
เฮาจนว่าได้ว่าเฮ้ยถ้าว่าจะทรมานเธอแต่ว่าก็ตายก็ตายทร้มานบางทีเฮาก็ลำบากใจเฮาคนทุกข์
โอ ย โดย
เจ้าก็ไม่ตายเฮาก็ไม่ตายเฮาจนว่าชีแหละตอนนั้นเด็กๆแล้วจมขี้จมเหนียวล้มเฮา
โอ้
ตอนเราเป็นลูกบ่ได้ไปบ่ได้
บ่ ลูกคิดว่าแบบเพิ่นเป็นมาแต่น้อยๆพู้นจะดอกเนาะแนวบ่ฮู้หั้นนะ
บ่เราเป็นหา2 ปีโอ้ก็เป็นตะกี้เฮาบ่ได้เอา
โอ้ได้เข้ามาเบิ่งมาชม ได้เข้ามาเบิ่งเห็นด้วยตัวเองแล้วก็เนาะเป็นตาสงสารพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เราดุได้
ก็เคยไปปิ้นไปปัวใช่อยู่บ่
ไปกับมันมีเงินนี่แหละอยู่ไปนั่นแหละ
โอ้ก็บ่ได้เคยไปปิ้นไปปัวทางใดเนาะ
มันจำเป็นต้องเกิด มาจากในไปบ่มีคนทุกข์คนยาก
โดย ปัวก็จักสิปัวไปแบบใดเนาะ
จักสิปัวได้บ่คิดว่าออก
โดย แม่นๆๆเพิ่นก็มีแต่ว่า
เป็น แบบเดียวว่า
เนาะเพิ่นก็
ไปเชียง ก็ว่าพี่เฮ็ด
โอ้
ว่าเราประคุดกระปู
โดยไปขุดกับ
ตอนนั้นเราประคุดกระปูแล้วก็เลยจะเป็นนะ
โดย
ขุดกระปูได้จักพันได้10,000แล้วหาไม้เมีย
โดย
เอาเฮ้ยเอ้ยชื่อเขาจะนำกินเด้อเฮาว่า
โอ้ไปขุดกระปูแล้วไปเฮ็ดจังได๋คือว่า
จักว่าพีนหันศูนย์เรา
เป็นนี่เนาะ อ๋อคือว่าความเชื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮาก็บ่จักเราจะเห็นอะไรเฮาก็บ่ฮู้คงเฮาบ่ได้ไปนำเรา
โดยความเชื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าแหละพ่อเพิ่นเองก็ตุ้ยพี่ดีงามอยู่เนาะก็บ่ได้เป็นหยังนะปกติอยู่นะ
ตุ้ย แล้วตุ้ยได้เลยนี่เฮาผู้เป็นคนนี่แหละสิตายก่อน ไปหาเลี้ยงเรา
ทรมานแม่เพิ่นว่า
เฮาไปหากินนี่แหละสิตายพูดเนาะอยู่ในห้องมันก็สบายแล้ว
เนาะ <laughs>
คันว่าหาปัดเฮาบ่ได้กิน
โอ้
ปัดเราบ่ได้กินเราก็จมบ่ได้กินเราก็จมเป็นคนบ่จักกันหยังที่ว่าบ่มีปัดเขียนหนังสือบ่เป็น
โดย โดย
มีแต่ย่างนี่แต่จากเราหั่นแหละ
โดยแล้วก็ให้อันผู้เขียนเป็นอะเนาะมาบอก
มีแต่ลุงชมลุงชมเอ้ยเขียนบอกกันแน่ว่าบ่มีหยังเฮา
โอ้ไฟพุ่มไฟฟ้านี่ก็ทั้งไอ้เตียงเพิ่นเบิดบ่เข้ามาให้นี่
โดย
มีไฟฟ้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางในเฮือนนี่มีหยังแหน่ทางในเฮือนนี่ เบิ่งเนาะเดี๋ยวให้แม่เพิ่น <laughs> ไขช่องเบิ่งก่อนดูนี่บ่โธ่
นี่แหละที่นอนน่ะก็บ่เตียงชื่อให้
ที่อยู่ที่นอนนี่เป็นของไอ้เตียงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย บ่เตียงเพิ่นชื่อมาให้เพิ่นช่วยเหลือนี่แหละ
นี่เด้เนาะเสื้อผ้าหน้าเพเพิ่นก็ได้
แต่นี่แหละ
มีเท่านี้เนาะแม่
โดยบ่มีหยัง
ซำนี้ก็โอ้ซำที่อยู่แล้วนี่เนาะสองเฒ่าเพิ่น
โดยตะกี้
ดีใจบ่แม่ได้ซำนี้นี่
โอ้ดีใจลูกดีใจนอนก็บ่หลับดีใจฮะ
โดย ซำได้กันขึ้นนั้นสวรรค์พุ่นแหละเนาะ
โอ้ยต้นแต่ต้นใหม่ก็ยังบ่ตาย ความดีใจ
<laughs>
อันนี้ใครแน่ตะกี้โอ้ยลมมาได้ก็หาว่าขึ้นว่าเพื่อนที่ทำมาตายได้
โดย
โอ้ยก็ยังว่ามีบุญคุณพ่อแม่เนาะช่วยเหลือจ้าทุกคนเพิ่นหาให้เพิ่นมี
สาธุเนาะ
ให้อยู่ดีมีแหง
โดยบ่าวต้าก็ดีอกดีใจนำแม่เพิ่น
โดย
เนาะก็ได้มาเบิ่งมาชมได้มาเห็นด้วยตัวเองแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตะกี้ประชาก็บ่ได้มีแล้ว บ่เตียงมาบ่ได้มีหยัง แล้วเพิ่นสงสารแล้วเพิ่นซื้อที่นอนให้ซื้อพัดลมให้
โดย แต่สิเนาะช่วยกัน
โดย
เบิ่งแยงลูกผัวเพิ่นก็เฮ็ดจังใด สู้ทนไปเลยเนาะแม่เนาะ
โดย
ออกมานอกพี่ใช่แม่เอ้ยมันฮ้อน เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง
แล้วเพิ่นก็ ว่าก็ชื่อกาแฟแล้วเพิ่นก็ชื่อกาแฟให้เพิ่นนี่แหละ
เลาะ โอ้เพิ่นน่ะติดกาแฟเพิ่นน่ะ
โดย
กินกาแฟเนาะ
โดย
โอ้แถวนี้เป็นดินดานดินพลานเบิดเนาะอันนี้
โดยปลูกก็ยังบ่ได้ได้ลูกเอ้ยอยากว่าจะปลูกก็ยังก็บ่ได้เลยเดี๋ยวจะปลูกอยู่
โอ้แบบ
ปลูกแล้วมันตาย
เครื่องปลูกของพังนี่ปลูกบ่ได้ดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ฮะ
บ่ได้คันเอาโหฉันนี่ปลูกแล้ว
มีแต่อันถมดินขึ้นเนาะนี่
บ่มีนั่นแหละลูกเอ้ย
ถมดินขึ้นจังซี่เพิ่นคูนดินอันบ่อนนี้เนาะเพิ่นจึงปลูกได้นะ
โดยเพิ่นคูณเพิ่น
เพิ่นคูนดิน
มี
โดยก็เลยปลูกได้แน่
เพิ่นคูณได้ปลูกได้อันนี้
อัน เฮือนเพิ่นนี่ก็ว่ากว้างเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะได้ซำนี้นี่ก็ป้าเด้อบ่ธรรมดาแล้วเนาะ
โดยดีใจ
คักงามงามงามพ่อแม่พี่น้องก็จังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะบ่าวเตียงเพิ่น เนาะที่ว่ายื่นมือเข้ามาช่วยทั้งครอบครัวอันแม่เพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็จังใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อแม่เด้อ
โดยโดยโดย
โดยโอ้ยฮักให้แพงกันนี่แหละเนาะ
โดย
โดยให้เบิ่งให้แยงกันเฮาก็เฒ่าแก่แล้วหั้นนะ
คันทิมก็ทิมบ่ได้ลูกเอ้ยความทุกข์ความยากบางนี่แหละ
โดยถิ่มป้ากันบ่ได้แหละเนาะโอ
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ โดย้
จ้าจ้าจ้า โดยก็โอเคแล้วซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดบ่าวต้าก็คือสิได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะกลับแล้วบัดนี้ก็ได้ก็ได้มาเบิ่งมาชมได้มาเห็นแล้วเนาะก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอัปเดตเบิ่งชีวิตเป็นอยู่ของลุงพันธุ์เพิ่นเนาะแล้วก็ของแม่เพิ่นนี่แหละ ก็ บ่าวเตียงเพิ่นก็เข้ามาดูอยู่บ่
ดูอยู่
โอ้เนาะก็เข้ามาเยี่ยมมาคอย
เพิ่นมาเมื่อนั้นเพิ่นก็ซื้อไข่ให้กับมี
โอ้เนาะ
เพิ่นก็ส่งอยู่
โดยก็บาปที่เนาะเพิ่นก็จิตใจดีจิตใจงามเพิ่นก็เนาะบ่าวเตียงเพิ่นก็บ่ธรรมดาพ่อแม่พี่น้องช่วยเหลือเนาะ
เพิ่นเฮ็ดกับบาเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นสงสาร โดยโดย
พ่อแม่พี่น้องที่ว่าตกทุกข์ได้ยากคือกันเนาะทางฝั่งลาวนี่ก็หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นก็มีชื่อเสียง ไปไกลพอสมควรแหละเนาะอันการช่วยเหลือของเพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้องก็ดีอกดีใจแหละเนาะที่ได้มาพ้อมาเห็น
โดย โอ้ดีลูกดีใจโอ้ดีใจขนาดมาตะวิดโอ้ยตอนบ่าวเตียงมาแต่ช่วยเหลือโอ้ยลำบากยันเหือดทับ
แม่เพิ่นบ่ตาก็ได้ โดย โอ้บ่
คันทับในว่าผู้นี้สิตาย
เจ้าบ่ตาก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นี่สิต้นลง โอ้ย
เทื่อแรกเนาะเทื่อแรกเลยแหละเนาะที่ได้เข้ามา
โดยโดยโดย
ถามชาวบ้านเพิ่นเข้ามาเนาะว่าเฮือนหลังนี้แหละพ่อแม่พี่น้องก็เข้ามาเบิ่งมาชมได้มาเห็นแล้วก็โอ้ยแม่นอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ก็หนักๆนี่ก็คือข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าแม่เพิ่นขาดแคลนสองมานี่ก็เพิ่นก็เรื่องน้ำเรื่องในแหละพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นไปได้ก็เนาะแม่เนาะ
โดย
โดยจังใดก็สู้ๆเด้อแม่เด้อโดยลูกก็สิได้ขอตัวกลับแล้วเนาะเจ้าสบายด
โดย โดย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 สบายด
ี สบายดีเนาะโดยนี่ก็เป็นกระท่อมเป็นตูบเก่าเพิ่น
ีลูกอายุดีมีแฮง
โอ้นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ สองเฒ่าเพิ่น เอ้ยเนาะบ่าวต้าคิดว่าเพิ่นเป็นมาแต่น้อยพุ่นเนาะพ่อเพิ่นนะกำลังเป็นนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เป็นพระลานหินเบิดถือว่าปลูก ผักปลูกหญ้านี่ก็ ยากเนาะสิเป็นปลูกนั่นปลูกนี่ก็แบบ ถ้าบ่แม่นแบบต้นไม้แบบ <laughs> ที่ทนทานแข็งแรงอีหลีเนาะนี่ คือต้นไม้ใหญ่ๆไปสิ ถ้าบ่อนเราต้องหาซับบ่อนเนาะบ่อนเบิ่งหั้นนะบ่อนใดที่ว่าดิน ดานบ่ตื้นนั่นแหละ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็จังอันนี้เบิ่งเนาะนี่ก็ห้องน้ำเพิ่น โอ้คักงามเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ป้าโต หมอเจาะเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ดิน้ำสร้างเพิ่นก็ถือว่า มัดไว้เนาะ มัดไว้ยันอันมันพ่นขึ้นเพิ่นน่ะ นี่ดิอันงวงจับมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่น่ะมีงวงได้เนี่ยเนาะ แต่เพิ่นก็โยบเอายวกเอาไปแหละเฮ็ดจังใดบ่ทันมีเพิ่นก็ได้ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวต้าก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปฮู้จักกับครอบครัวของลุงพันธุ์เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้โอ้ได้ล้มได้ถามเรื่องราวชีวิตของเพิ่นเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้จักนำกันอีกเทื่อนึงมื้อนี้ก็เนาะก็เป็นเคสของบ่าวเตียงเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวต้าก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็อยู่บ้านโนนสันเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง ก็เนาะทางบ่าวเตียงเพิ่นก็ได้ปลูกบ้านสร้างเฮือนใหม่ให้ มีทั้งห้องน้ำแน่เนาะแล้วก็น้ำสร้างบาดาลแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขาดแคลนตอนนี้ก็คือข้าวเนาะข้าวสิกินแล้วก็ต่อมาก็คือ ไดเนาะไดน้ำสร้างแหละแท้จริงก็ยุ่มเอาก็ได้อยู่เนาะถ้ายามแม่เพิ่นอยู่นะแต่ลุงพันธุ์เพิ่นก็แบบอยากช่วยลูกช่วยเมียนะบืนมายุ่มมายวกมาตักน้ำเนาะถ้าลูกถ้าเมีย แม่เพิ่นก็ หาต้อยไข่หมูแดงหาหน่อไม้เนาะถ้ายามจิรอก็ขุดจิรอตัดอ้อยแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อมาซื้อข้าวซื้อน้ำก็จังใดก็เนาะก็ต้องเป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ๆต่อไปแหละบ่าวต้าก็เนาะก็จังใดเนาะก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทั้งบ่าวเตียงเพิ่นรวมถึงบ่าวเตียงเพิ่นนำเนาะขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเมื่อหน้าเด้อเนาะก็มื้อนี้บ่าวต้าก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมแล้วเนาะตอนนี้ก็สิได้ขอตัวกลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมให้เข้ามาเป็นกำลังใจบ่าวต้าเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะจงพบพ้อแต่สิ่งดีๆอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้ขอจบคลิปเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ซำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี